สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ ที่เมืองแสนหวี ปั๊มน้ำมันระเบิดนั่นเองค่ะ ทางเข้าเมืองเลยนะคะ ตอนแรกก็ได้ยินเสียงสั่นสะเทือนนะคะ ก็แรงอยู่พอสมควรนะคะ นุชรีบจะไปรับลูกสาวนะคะ พอพี่อีกคนนึงนะคะ เขาก็โทรมาบอกว่าไม่ต้องไปรับลูกแล้วนะ เพราะว่าไม่ใช่ระเบิดนะคะ เป็นปั๊มน้ำมันระเบิดนะคะ ไม่ใช่ระเบิดที่จากทหารมาทิ้งนะคะ ความเสียหายนี่คงเยอะมากแน่ๆ เลยนะคะ ลูกชายเจ้าของปั๊มน้ำมันโดนไปเต็มๆ ค่ะ อันนี้นุชก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปใกล้ๆ นะคะ ก็จากบ้านนุชก็มาที่สะพานเท่านั้นเองค่ะ ไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆ นั่นเองค่ะ มันก็น่ากลัวเนาะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศไฟไหม้ค่ะ เพราะไฟไหม้ข้างหลังนะคะ ที่เก็บน้ำมันค่ะ ส่วนข้างหน้าก็ช่วยดับไฟได้นะคะ ส่วนข้างหลังนี้ยังเรื่อยๆ อยู่นะคะ ณ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะคะ ที่นุชถ่ายมาตั้งแต่ 11 โมงจนถึงบ่ายโมง ยังมีควันดำๆ ขึ้นอยู่จนถึงตอนนี้นะคะ ไฟยังไม่ดับค่ะ กำลังช่วยกันอยู่นะคะ แต่ว่านุชไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆ จริงๆ ค่ะ น่ากลัวค่ะ ไฟแบบหนักเลยค่ะ